ไม่ลืมเตรียมพวก herb กับไอ้นี่ mushroom มาวะ ไม่เป็นไรฉันไม่แคร์ โอ้แม่งเตรียมยารีเลือดมาให้ด้วยอีไมเซอร์ โอเคพวกนี้แพ้พิษสินะ กิน rare steak ก่อนเลย พี่ครับโมโนบอสแพ้ธาตุอะไรครับแพ้น้ำครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแพ้น้ำนะเอ้ยไม่ได้จะกดรับมีดจะกดกิน armor ให้ตายเถอะ ไม่เป็นไร รับแล้วรับอีกได้ โอเคเอาเพนบอลไปปาใส่มันด้วย ผมไม่มีน้ำ โมโนบลอสเหรอผมก็จำไม่ได้เลยสิว่ามันแพ้อะไรบ้าง ที่แน่ๆ ที่แน่ๆวะ <laughs> น้ำแข็งไหมลองน้ำแข็งน้ำกับน้ำแข็งอะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจ ลูน่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเกิดที่ map 6นะครับ เอาดาบปูก็ได้มันเป็น raw damage นะครับไม่มีธาตุ ไม่มี element ก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อนลืมกินน้ำเย็น น้ำร้อนปลาเย็นน้ำเย็นปลาตาย น้ำแข็งมีของอะไรอ่ะถ้าเทียบ กับดาบปูแล้วก็นับดูว่า element กับ raw damage มัน สมมติว่า element 100ก็บวกเท่ากับ raw damage อีก50เพราะว่า damage มันจะคูณ 0.5 ในตัวแพ้ธาตุ แต่ก็ น้ำแข็งมันน่าจะแพ้คูณ2หรือคูณ 1.5 วะ จำไม่ได้อ่ะ ผมไม่ได้จำธาตุของมันนานละ ไม่อยู่6ก็น่าจะอยู่8สินะ ดาบน้ำแข็งของอะไรล่ะครับน่าจะเป็นของคองกาลาล่าหรือเปล่า ใช่ไหมหรือของอะไร cutscene แบบหล่อเท่ไม่สิลูน่ามันเป็นตัวเมียนี่หว่า สิงโตสีคราม มาดเข้มสมกับเป็นราชินี เฮ้ย เจ๊แกหลบเพนบอลเฉย ดักตบแม่ง <laughs> ดักตบ Elder Dragon โอ้ยมีสะบัดหางด้วย โอ้ยพ่นไฟได้ด้วยสมแล้วที่เป็นมังกรไอ้เชี่ยกูปลาวืดหมดเลย ปลาวืดหมดเลยค่ะ โอ้ย <laughs> โดดได้ด้วย อย่างกับสิงโต เฮ้อ เฮ้อ damage อะไรกัน โอ้รุนแรงดีนี่นะ หันหัวมานั่นแหละครับ พ่นไฟได้ก็ชาร์จได้เอาดิ 1 2 3เฮ้อโอ้โหมันถอยเหยียบได้ด้วยถอยเหยียบได้ด้วยแจ่มเลย อือหือไม่ถอยเหยียบ2ทีด้วย stun ป่ะ ไม่ stun โอเค โอ้โหแม่งวิ่งไถอันนี้ stun แน่นอน stun แน่นอนแบบ 300% เอา ไม่ stun บังอาจมาหลอกกันซะได้ ระวังนะครับถ้าพ่นไฟมันแรงนะ วิ่งไป วิ่งมาอยู่ได้ ตกใจ <laughs> ตกใจ แม่งโดดไกลจัดๆ เอ้ยพุ่งเหลาอ่ะยูโน่พุ่งเหลาอ่ะ พ่นไฟแก ขยันพ่นจังเลยฮะพ่นได้พ่นดีนะเราอ่ะพ่นได้พ่นดีจังเลย เขาโมโหแล้ววะ เขาโมโหแล้ววะ โมโหแล้วมี element ไฟรอบๆตัวมันร้อนนะ ร้อนแบบนี้ก็ต้อง ปาดอกที่1ปาดอกที่2ปาดอกที่3เช็ด ปาไม่โดน ปาดอกที่4ไม่ติด เอ้ยติดนี่หว่า แล้ว Max Potion ไม่ได้ craft มาด้วยนะ ทำไมไม่ craft Max Potion มาล่ะ AG นายคิดว่านายจะไม่ตายเลยอย่างนั้นเหรอ ผมจะสู้กับคูชา คูชาน่าจะแพ้ไฟฟ้ากับพิษมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เฮ้ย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  เฮ้ยโดดแล้วโดดอีกได้นะ คิดจะดูถูก guild master คนนี้อย่างนั้นเหรอ เกินไปหน่อยนะลูน่า เฮ้อ ไถกูสลุด map เลย เยอะเลยเยอะเลย ขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ <laughs> ต้องวิ่งอ้อม ผมมีดาบไฟฟ้ากับพิษ ของอะไรอ่ะดาบอาวุธประเภทไหน ดาบใหญ่เหรอ ไฟฟ้าถ้าให้เดาน่าจะของเคซูใช่ไหม <laughs> ไฟฟ้าไฟแล้วก็พิษ ถ้าแนะนำผมอยากให้เอาพิษไปมากกว่านะครับ คือคูชาเนี่ยมันจะมีลมรอบตัวใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดคูชาติดพิษอยู่เนี่ยไอ้ลมตรงนั้นมันจะหายไปนะครับ เพราะงั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอื้อ แม่งปล่อย element รอบตัวปุ๊บแล้วก็พ่นไฟใส่ด้วย <laughs> ตีแรงจังเลย โอ้ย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  ผมว่า Elder Dragon ตัวนี้ เริ่มจะยากแล้วล่ะ ขอตีหัวหน่อย โอ้โห ไม่โดนด้วย เฮ้ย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 ระเบิดระเบิดระเบิด ไอละอองพวกนี้ที่เป็นอักษรรูนนี่คือเป็นระเบิดของมันนะครับ เป็นละอองเกสร เรียกเกสรได้ไหม เอ้ย ดาบไฟฟ้าเคซู เอ้ย ตัวร้อน อยู่เข้าใกล้ไม่ได้เลย ร้อนจัด กินอีไมเซอร์แป๊บ อย่านะ เออ เพิ่ม Natural Recovery อัตราการ regen เลือดนั่นเอง ดาบพิษของลาเทียน แนะนำเอาดาบลาเทียนไปครับ ตีหัวแม่ม เออ มันห้าวขนาดไหนกันเชียวเลยฮะ ไอ้ มังกรตัวเนี้ยเฮ้ย ขนาดไหนกันเชียว เป็นแค่ลูกแมวแท้ๆ นี่ไงเรา จำได้ว่ามันตัดหางได้ <laughs> แต่ไม่มีเวลามาฟันหางมันเลยฮะ อือหือ ไม่เป็นไร ตัวนี้ดักตีได้ ถ้ามันไม่ย้ายแมปอะนะ โอเค เขาย้ายแมป คำถามคือย้ายไปไหน เราไม่ได้ปาเพนบอลนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาย้ายไปไหน โอเค โอ้เจอแล้ว เฮ้ย ลูน่า อื้อหือ เอ้ย ควิกการ์ดยังไงล่ะ เฮ้ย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 ระเบิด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  เฮ้อวิ่งไถกูด้วย ยอดเยี่ยม เออ คิดจะพ่นไฟอัดฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ เปล่าประโยชน์นะ แต่ว่าข้างๆตัวแกนี่มันร้อนจริงๆ อัตราการรีเจนเลือดก็เพิ่มไม่ทัน พ่นไฟ เออ โดนเหรอถามจริง โดนได้ไงฟะ โอ้เมกาลดเร็วมาก ไม่สิตัวพวกมาน้อยนี่หว่า เอ้าวิ่งหลบเฉย ตัดหาง ฟันหัวหลบ ระเบิด <laughs> ไม่เอา ฉันไม่ชอบระเบิดหรอกนะ พี่ดาบยาวปูทำไงหาไม่เจอโอ้ยมันอยู่ในไฮแรงค์เลยครับ รู้สึกจะคราฟต่อจากดาบเล่มนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ของปูแดงนะครับดาบยาวของปูน้ำเงินมันจะอยู่ในขั้นสูงหน่อย โอ้โหระยะการพ่นคือไกลไกลมาก ไกลสุดๆยาจะไม่พอกินเอาแล้วเนี่ย โอ้โหโดนด้วยเหรอถามจริง เป็นแค่สิงโต โง่ๆแท้ๆ กันไว้ก่อน กันผิดทางด้วย เออ เรียบร้อย นอนแมวไปตามระเบียบ ฉันละเกลียดแกจริงๆแย่ว่ะแล้วแม็กซ์เลือดก็ลดเนี่ย แล้วเนื้อก็เหลืออันเดียวเนี่ย แล้วตอนนี้มันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย เออ ครับยาเพิ่มแป๊บ ผมไปอาบน้ำก่อนนะพี่โอเคครับ เจอกันครับ ยังอยู่ที่เดิมไหม ยังอยู่ซะด้วย เฮ้ยแม่สาวน้อยคนนั้นน่ะ ต้องให้จริงจังสินะ ได้ จำได้ไหมมาแล้วสวัสดีครอสคุง หรือต้องเรียกว่ากายดี น่ารำคาญ ขออนุญาตจริงจังแป๊บหนึ่ง ยาจะหมดเอา <sighs> โดดไปโดดมาอยู่ได้น่ารำคาญ <laughs> ยังจะโดนอีก ระเบิดแล้วต้องคำรามด้วยเพื่ออะไร แฮ่คิดจะวิ่งดักฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ เรียกคอร์สเลยครับแล้วแต่ถนัด เฮ้ยบินอีกแล้วต้องวิ่งหาอีกแล้วใช่ไหม เกลียดที่สุดคือการวิ่งหามอนนี่แหละเฟ้ยไปไหนของมันฟ้า นกเรียกมาอ๋อ ร้องเหมียวเหมียวอยู่ได้ น่ารำคาญ น้ำเย็นมาหมดอะไรตอนนี้ โดดไปเลยอีกทีนึง มานี่เร็วมานี่เร็ว ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ <laughs> โคตรเท่เลยวะ จะโดดถอยทำไมมานี่มานี่มานี่มาสู้กันที่เรียบๆนี่ มา โอ้ยเรียกคิดมาก็ไม่ได้อีก มันไม่เหมือนภาคสามอ่ะมันเรียกคิดมาไม่ได้ ไม่ เรียบร้อยนอนแมว รีบขึ้นมาเฮ้อะ มาเร็วทางบ้านให้อภัยหมดแล้วลูก มาเฮ้อะ เออกว่าจะเสด็จ ไปตายเถอะ นี่เรา ไปซะละ คนดูก็ยังน้อยเหมือนเดิม <laughs> เอ้ยแต่ว่าเมื่อตอนเที่ยงก็ stream นะ แต่ก็ยังว่าแหละฐานผู้ชมของ YouTube กับฐานผู้ชมในเพจมันไม่เหมือนมันไม่เท่ากัน เพราะเราปูฐานมาใน YouTube ไงคนก็เลยทางนั้นจะเยอะกว่า มองผ่านๆเหมือนพี่โต หมายถึงผมหรือว่าหมายถึงไอ้ alert อ๋อ Thunderstone ไม่เอา มันร้อน ระบบ alert ด้วยมือ แก้ไม่ได้ไอ้ที คือไปหาวิธีแก้มาแล้วแต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม <sighs> ต้องปิดเปิดใหม่ปะปิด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 